ขอแสดงความยินดีด้วยครับ พวกท่านชนะรางวัลลับ โดยการจูบระหว่างเกม บ้าอะไรเนี่ยทำไมมันถึงได้มีรางวัลลับอ่ะ นี่ครับรางวัล สวมมันให้กับภรรยาของท่านสิครับ ขอบคุณ หืม ท่านแม่ทุกคนกำลังจดจ้องมาที่เราอยู่นะครับ เฮ้ใจเย็นๆ อีชิงพระเจ้าโจพระเจ้าโจท่องไว้ตัวฉัน ใส่มันให้ข้าสิ อืม ที่รัก ข้าจะรักเจ้าและลูกของเราตลอดไป พวกเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าตราบเท่าฟ้าดินสลาย กล่าวได้ดีนะ ช่างเป็นครอบครัวที่มีความสุขอะไรอย่างนี้ นางนี่โชคดีนักที่ได้ชายที่ซื่อสัตย์อย่างเขามาเป็นสามี จะตั้งใจทำอะไรกันนะ ก็เพียงแค่ทำให้พวกเขาเชื่อว่าเราเป็นครอบครัวจริงๆเท่านั้น มันคงจะดีหากเป็นเรื่องจริง ฉันไม่คิดเลยว่าจะต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ พยายามทำให้ท่านแม่กับท่านจี้รักกัน จากนั้นข้าก็จะมีพ่อ อ่าเกมที่สองใบ้คำยิ่งถูกมาก ยิ่งได้คะแนนมากนะครับ อยากกลับบ้านชนะ รัก เกมที่สามเก้าอี้ดนตรี ครอบครัวไหนที่อยู่บนเก้าอี้เป็นครอบครัวสุดท้ายคือผู้ชนะ ชนะ เฮ้ยนางเบามาก เย้ ชนะแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยกับครอบครัวที่ชนะพวกเราจะขอมอบรางวัลใหญ่ให้ จบสักทีฉันจะได้ไม่ต้องแซงเป็นภรรยาของเขา รางวัลอะไรกันนะ มันเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพวกท่านเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุด โปรดเปิดมันด้วยนะครับ ครอบครัวสุขสันต์ เหอ สวรรค์ หากฉันมีบาปมีกรรมอันใดโปรดลงทัณฑ์ด้วยวิธีอื่นที่เธอ ไม่ใช่มาเล่นตลกกับฉันอย่างนี้ พวกเราไม่สามารถรับมันได้ใช่ไหม ว้าว ข้าชอบมันมากมาก ข้าจะนำไปแขวนไว้ที่หน้าประตูบ้าน หิวจังเลย การโกรธของฉันนี่กินพลังมากเหลือเกิน ยังมีอาหารอยู่ในห้องครัวเหลือไหม เอ๊ะ ทำไมเจ้าถึงได้เดินเตะๆหน้าห้องของข้ากัน อ๋อไม่ ไม่มีอะไรหรอก จะซ่อนอะไรไว้กันนะ ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วก็ไป ถ้างั้นก็อยู่ให้ห่างๆจากห้องของข้าซะ เดี๋ยวก่อน ข้าให้เจ้า ให้ข้าเหรอ กลิ่นของมันเหมือนสมุนไพร ใช่ เจ้าสามารถโยนมันทิ้งไปได้ หากเจ้านั้นไม่ชอบมัน เข้าใจแล้ว ข้าจะเก็บมันไว้ ทำไมนางถึงได้ทำหน้าเหมือนดูไม่คาดหวังอะไร นางชอบทำให้ข้าประหลาดใจเสมอ นี่มัน ปิ่นปักผมไม้ ข้าทำมันด้วยตนเองนะ หาสวรรค์ จะรู้ไหมว่าไม้ที่นำมาน่ะ นำมาทำมันคือไม้จันมังกร มันล้ำค่ามากๆ ยังเสียเปล่ายิ่งนักกับสมุนไพรล้ำค่ามากๆอย่างนี้ต้องกลายมาเป็นปิ่นปักผมเจ้าโง่เอ้ย ไม่เป็นไรหรอก มันก็แค่ปิ่นปักผมเอง ข้าจะรับมันไว้ขอบคุณเจ้ามาก ก็เสียเวลาที่จะมาคุยกับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้อย่างเขา เหมาะกับนางมาก ข้ามีเรื่องที่จะบอก ข้าได้รับคำสั่งให้กลับไปยังเมืองหลวงในสัปดาห์หน้า เจ้าจะ ยินดีกับเจ้าด้วยนะ หืม เจ้าไปเถอะ ข้าจะอธิบายให้กับโจโจฟังเอง เจ้าควรที่จะไปเตรียมตัว หากว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เจ้าต้องออกรถม้าล่าช้าลง เออ ถึงยังไงนางก็ต้องการให้ข้าไปอยู่ดี อืม เจ้าดูแลตัวเองด้วยล่ะ หากมีเรื่องอะไรให้ช่วยก็ติดต่อเข้ามาได้ ไม่ต้องห่วง ถึงยังไงพวกข้าก็สบายดี ไม่ต้องรบกวนเจ้าหรอก มันมีทางเป็นไปได้ไหมที่นาง จะไปกับข้าที่เมืองหลวง จีเหิงอัน นายกับฉันไม่ได้มาจากโลกเดียวกัน ฝนตกล่า ทั้งวันเลยเจ้าค่ะ แถมทุกๆที่ยังน้ำท่วมอีก เมื่อไหร่มันจะหยุดกัน โชคดีที่พวกเรายังมีเสบียงเหลือพอ หมออี้ หมออี้โปรดช่วยลูกสาวข้าว่านเฉียวกับท่านเจ้าเมืองด้วย ใจเย็นก่อนท่านป้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากัน นางไปที่ภูเขารัวเซียกับท่านเจ้าเมืองเมื่อเช้านี้ จนถึงตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่กลับมา ฝนโปรยปลายตลอดอย่างนี้ข้าเกรงว่าพวกเขาจะโดนน้ำป่าไหลหลากเข้า ไม่ต้องห่วงท่านป้า ข้าจะพยายามหาทางช่วยพวกเขาเอง ว่านเฉียวมักบอกกับข้าว่าเจ้าเป็นคนที่มีความสามารถ ดังนั้นข้าจะเชื่อเจ้า เสี่ยวเว่ช่วยไปส่งท่านป้าที่บ้านทีนะ ใส่เสื้อผ้าเยอะๆ ไม่งั้นจะเป็นหวัดเอาได้ แล้วท่านล่ะคุณหนู ท่านจะไปตามหาพวกเขาท่ามกลางฝนที่ตกหนักอย่างนี้หรือเจ้าคะ ทำตามสิ่งที่ข้าสั่ง ข้ามีแผนนะ เข้าใจแล้วค่ะคุณหนู ท่านระวังตัวด้วย มีเขาเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถช่วยฉันได้ แต่ว่าฉันเพิ่งพูดไปว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือไปเมื่อวาน น่าอายจริงๆ แถมยังขอให้เขาไปเสี่ยงเพื่อช่วยคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขา